สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูสิริมนต์แดงเพ็งค่ะ วันนี้เราพบกันเป็นชั่วโมงที่ 14 นะคะ สำหรับในวันนี้เราจะขึ้นในบทใหม่ค่ะ เป็นบทที่ 9 งานประจำปี 4.0 ค่ะ ฟังเรื่องแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนะคะ จะสามารถบอกประโยชน์ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ คุณครูนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอบทที่ 9 งานประจำปี 4.0 จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือว่าสสวท.นะคะ มาให้นักเรียนรับชมรับฟังกันค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจรับฟังนะคะ เพื่อที่จะนำความรู้นะคะ ไปแก้ปัญหาแบบฝึกหัดต่อไปค่ะนักเรียน เราไปชมกันเลยค่ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์กันค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเคยไปเที่ยวงานประจำปีหรืองานวัดตามสถานที่ต่างๆไหมคะ บางคนอาจจะเคยไปบางคนอาจจะไม่เคยไป ไม่เป็นไรนะคะ มาค่ะเชิญเที่ยวงานประจำปี 4.0 เรามาดูว่างานประจำปีบ้านเรามีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจกันบ้างค่ะ และสำหรับคลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆนะคะสามารถบอกประโยชน์ของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เด็กๆคิดว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีลองมาช่วยคุณครูบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กันดีกว่า และในโรงเรียนของเรามีคอมพิวเตอร์ที่ไหนบ้างคะ และใช้ทำอะไรบ้าง นักเรียนอาจกดหยุดพักเพื่อตอบคำถามหรือกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ ที่ห้องคอมพิวเตอร์เอาไว้ให้เด็กๆได้เรียนและค้นคว้าหาความรู้ ใช่แล้วค่ะ ที่ห้องสมุดใช้สืบค้นข้อมูล ห้องเรียนคุณครูใช้ทำงานและใช้สอนเด็กๆใช่ไหมคะ ห้องพักครูห้องผู้อำนวยการห้องประชุม ใช่แล้วค่ะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตามที่ต่างๆในโรงเรียนของเรา ใช้ทำอะไรบ้างคะ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เพิ่มความสามารถในการทำงานของเครื่องใช้ในบ้านเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เครื่องซักผ้าที่มีคอมพิวเตอร์คอยควบคุมโปรแกรมการซัก และสามารถแจ้งสถานการณ์ซักให้รู้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต นาฬิกาแจ้งเตือนว่าซักผ้าเสร็จแล้ว เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเครื่องซักผ้าส่งข้อความได้ยังไงนะ อ๋อ ในเครื่องซักผ้า มีคอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมโปรแกรมการซัก และสามารถแจ้งสถานะการซักให้เรารู้ได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตยังไงล่ะคะ ว่าแต่ มีคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมการทำงานในเครื่องใช้อื่นๆอีกไหมนะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากการซักผ้าแล้ว เรายังใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ในสมาร์ททีวีหรือโทรทัศน์ที่สามารถติดต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ กล้องวงจรปิดในบ้านเรา ก็สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหน เราก็สามารถเรียกดูภาพความเคลื่อนไหวที่บ้านของเราได้ ตู้เย็นบางรุ่นก็สามารถแจ้งเตือนได้ว่าของที่แช่ไว้หมดแล้ว อุปกรณ์อัจฉริยะทำหน้าที่จัดการทุกเรื่องตามที่คนในบ้านสั่ง ตั้งแต่สั่งเปิด ปิดไฟ ผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ ทีวี เล่นวิดีโอใน YouTube ไปจนถึงการตรวจสอบสภาพอากาศและข่าวประจำวัน ว้าว รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ รถยนต์ เอ๊ะ มีเสียงอะไรนะ อ๋อ เจ้าสุนัขตัวน้อย วิ่งตัดหน้านั่นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าสุนัขปลอดภัยนะคะ เพราะเทคโนโลยีการขับเคลื่อนรถ ส่งสัญญาณเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า และวิ่งช้าลงเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนั่นเอง ก่อนจะไปเที่ยวงานประจำปี คุณพ่อจะแวะบริจาคเลือดก่อนนะคะ เมื่อบริจาคเลือดแล้ว เลือดจะถูกนำไปเก็บไว้ในตู้เก็บพิเศษ ข้างในตู้จะมีระบบตรวจวัดอุณหภูมิทุกจุด เพื่อให้อุณหภูมิเหมาะสมกับการเก็บรักษาเลือดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์ที่รายงานปริมาณเลือดสำรองอยู่ด้วย ทำให้เรารู้ได้อย่างรวดเร็วว่า ตอนนี้มีเลือดเพียงพอหรือเปล่า เอ๊ะ นั่นหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุนี่นา หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ มีระบบการทำงาน โดยใช้เทคโนโลยีกล้องดิจิทัล 3D ในการจับภาพ ใช้การโต้ตอบด้วยเสียง เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบการวิเคราะห์การล้มของผู้สูงวัย เพื่อเตือนในสถานการณ์ต่างๆ จากนั้นจะส่งสัญญาณเตือนไปที่ลูกหลาน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มีอยู่รอบตัวเราเลย ใช่ไหมคะเด็กๆ ว้าว ถึงแล้ว งานประจำปีบ้านเรา ดูสิคะ มีอะไรให้ทานบ้าง ลูกชิ้นปิ้ง ขนมโป้งเหน่ง สายไหม น้ำจรวด น่ากินทั้งนั้นเลย อุ๊ย มีเกมปาลูกโป่งด้วยนะคะ เดินเที่ยวกันก่อน แล้วค่อยไปชมการแสดงงิ้วกันค่ะเด็กๆ งิ้วที่แสดงจะพูดภาษาจีน ซึ่งบางครั้งคนดูอาจไม่เข้าใจ แต่ในงานนี้มีระบบแปลภาษานะคะเด็กๆ ซึ่งคอมพิวเตอร์จะฟังเสียงมนุษย์ แล้วแปลเป็นภาษาจีน จากนั้นแปลเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และยังมีระบบแปลเป็นภาษามือให้ผู้พิการทางการได้ยิน สามารถเข้าใจได้ด้วยค่ะ โอ้โห เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ งานประจำปี 4.0 มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ โอ้ แต่ก่อนจะกลับบ้าน เราแวะไปสอยดาวกันก่อนนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในคลิปนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ มาสรุปความรู้กันค่ะ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อาจอยู่ในเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา เช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในงานอื่นๆ เช่นเทคโนโลยีควบคุมการขับเคลื่อนรถ เทคโนโลยีทางการแพทย์ ระบบแปลภาษา และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อาจช่วยเราได้หลายอย่าง แต่งานที่มีคุณค่าต่อจิตใจ หรืองานที่เป็นการพัฒนาความรู้และทักษะ เราควรทำด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ งานที่มีคุณค่าทางจิตใจ เราควรทำด้วยตนเองนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้จากการเที่ยวงานประจำปี ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างคุ้มค่า ใช้ได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เมื่อนักเรียนดูในเรื่องของบทที่ 9 งานประจำปี 4.0 นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะไม่มีชิ้นงานนะคะ คุณครูจะมีแบบทดสอบหลังเรียนสำหรับบทที่ 8 เชฟหน้าเลิฟ คนเสิร์ฟน่ารักนะคะ มาให้กับนักเรียนได้ทำกันค่ะ นักเรียนต้องได้คะแนนนะคะ ผ่าน 8 ถึง 10 คะแนนค่ะ ถ้าเกิดว่าได้น้อยกว่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำใหม่ได้นะคะ สามารถทำใหม่ได้จนกว่าจะผ่านค่ะ นักเรียนต้องได้ 8 ถึง 10 นะคะ แต่ว่าคนที่ทำรอบหลังนะคะ ก็จะได้ผ่านที่ 8 คะแนนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ก็คลิกลิงก์ Google Form เข้าไปเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบทดสอบบทที่ 8 เชฟหน้าเลิฟ คนเสิร์ฟน่ารักค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องได้ 8 คะแนนขึ้นไปค่ะนักเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ